สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ชมพู่แล้วก็
เซลล์คอปอนค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องชาวเปรูพาดูร
ชาวเปรูพาดูรถอ่ากับเจ้าคันนี้เลย
ถอ่า
Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด นะคะอ่ะคันนี้มีลูกเล่นและออปชั่นอะไรบ้างคะเซลป้อนขา
คันนี้นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะโอ้โหแล้วแม็กนะคะแม็กเดิมจากโรงงานยางนะคะเราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะแล้วกระจกคันนี้นะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้ารอบคันเลยค่ะใครบอกได้เลยนะใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มมากๆเราไปชมภายในกันดีกว่าค่ะพี่ชมพู่
อ่าด้านในตัวรถนะคะ เปิดมาเลยค่ะ นี่เลย มาพร้อมกับโทนสีดำแบบนี้เลยเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเล่นเสียงเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันเลยนะคะอ่ะห้องโดยสารด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับโทนสีดำเช่นกันค่ะ เบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีนะ นั่งได้สูงสุดถึงสี่ท่านเลยอ่ะเบาะพับเก็บได้นะคะ นี่เลยเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันเลย ยาริสคันนี้นะคะ เป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เปิดมาแบบนี้เลย นี่เก็บสัมภาระได้แบบจุกๆแบบนี้เลยเนาะ พับเบาะลงไปก็สามารถมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะป้อน ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากออกรถเนาะ มันบอกได้เลยว่าได้รถทางเต็นท์ของเราไปนี่คุ้มมากๆ เพราะรถของเรานี่คือเป็นรถบ้าน บ้านเดิมๆเลยนะ แถมไมล์น้อยด้วยเนาะพี่ชมพู่เนาะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นรถอีโก้คาร์นะคะอ่ะเครื่องพันสองเนาะเติมน้ำมันเบนซินบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยนะอ่ะเน้นย้ำโปรโมชั่นหน่อยเร็วโปรโมชั่นร้านเราตอนนี้ออกรถ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
และมีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยผ่อนอีก หนึ่ง ปีเต็มเลย มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยกันเลยทีเดียวนะคะพี่ชมพู่
อ่ะ ใช่ค่ะ เน้นย้ำนะคะ รถคันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องชาวเปรูพาดูรถไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเปิ้ลจะฝากเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปเลยนะ วันนี้เปิ้ลลาตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย